แปลงที่ดินของเรานะคะ หันหน้ามาทางทิศตะวันออกนะคะ ติดกับถนนลาดยางตรงนี้นะคะ2ช่องจราจร เส้นทางเข้าออกสะดวกมากๆค่ะ แปลงที่ดินของเราจะอยู่ด้านขวามือนะคะ ปัจจุบันนี้เจ้าของก็ได้ทำการรังวัดปักหมุดเอาไว้ครบทั้ง 4.4 มุมเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแปลงที่ดินที่มีทำเลดีค่ะ มีด้านหน้าติดกับถนนลาดยาง ติดถนนสาธารณะถึง2ด้านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเกดเช่นเคยนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะค่ะ วันนี้จะพามาชมที่ไร่ดินดีแปลงเล็กนะคะ เอกสารสิทธิ์แปลงที่ดินแปลงนี้ก็เป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงค่ะ เนื้อที่อยู่ที่ 200 ตารางวานะคะ เจ้าของเสนอขายในราคายกแปลงที่ 300,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ แปลงที่ดินของเรานะคะ หันหน้ามาทางทิศตะวันออกนะคะ ติดกับถนนลาดยางตรงนี้นะคะ2ช่องจราจร เส้นทางเข้าออกสะดวกมากๆค่ะ แปลงที่ดินของเราจะอยู่ด้านขวามือนะคะ ปัจจุบันนี้เจ้าของก็ได้ทำการรังวัดปักหมุดเอาไว้ครบทั้ง 4.4 มุมเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแปลงที่ดินที่มีทำเลดีค่ะ มีด้านหน้าติดกับถนนลาดยาง ติดถนนสาธารณะถึง 2 ด้านนะคะ ทางด้านทิศตะวันออกติดกับถนนลาดยาง 2 ช่องจราจรค่ะ ส่วนด้านทิศใต้นะคะ ติดกับถนนดินนะคะ ความกว้างของถนนดินที่เป็นถนนสาธารณะตรงนี้มีความกว้างอยู่ที่ 5 เมตรค่ะ หน้าแปลงที่ดินของเรานะคะ ที่ติดกับถนนลาดยางตรงนี้มีหน้ากว้างถึง 30 เมตรเลยนะคะ และมีแนวลึกแนวยาวจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงนะคะ ด้านทางทิศใต้ที่เป็นถนนดินนะคะ อยู่ที่ 25 เมตรค่ะ เป็นที่ไร่ดินดีมากๆค่ะ เหมาะสำหรับท่านใดที่มองหาที่ดินที่จะมาสร้างเป็นบ้านพักที่อยู่อาศัยหรือบ้านสวนนะคะ แปลงนี้น่าสนใจมากๆค่ะ หรือจะซื้อเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติให้กับลูกกับหลานก็ได้เช่นกันนะคะ เป็นแปลงที่ดินที่ถือว่าเป็นราคาถูกนะคะ เป็นที่ไร่อยู่ระดับเดียวกับ ถนนดินนะคะ แปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะเป็นที่ไร่ค่อนข้างที่จะสโลปนะคะ ลงไปถึง ด้านหน้าแปลงที่ดินที่เป็นถนนลาดยางนะคะ ไม่ต้องมาถมดินเพิ่มค่ะ และเจ้าของใจดีด้วยนะคะ สามารถให้แบ่งจ่ายได้ในระยะเวลา 1 ปีเต็มนะคะ หรือ 12 งวด งวดละไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทนะคะทำสัญญาจ่ายงวดแรกนะคะ สามารถที่จะเข้าใช้พื้นที่ได้เลยค่ะ จะมาล้อมรั้ว แล้วก็หรือว่าจะมาปลูกเป็นพืชผักสวนครัว จะมาทำไร่ สวนผสมไว้ก่อนก็ได้ หรือจะมาปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นเอาไว้ก่อนก็ได้นะคะ แปลงนี้ เหมาะสำหรับท่านใดที่มองหาที่ดินที่แปลงไม่ใหญ่มากนะคะ ที่จะมาสร้างเป็นบ้านพักที่อยู่อาศัย แปลงนี้ก็น่าสนใจมากๆค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ไม่แออัดไม่เปลี่ยวนะคะ อยู่ห่างจากเพื่อนบ้านมาเพียง 100 เมตรเท่านั้นเองค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ ใกล้ๆแปลงที่ดินของเราเลยค่ะ ไฟฟ้าประปานะคะ ก็จะอยู่หน้าแปลงที่ดินของเราเลยนะคะ แปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะอยู่ห่างจากถนนลาดยางนะคะ ทางเชื่อมกับถนนลาดยางด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะไปเชื่อมกับถนนหมายเลข 205 นะคะ ถนนสุรนารายณ์ห่างมาเพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ แปลงที่ดินของเราตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บ้าน โคกเพชรหมู่ที่ 16 ตำบลทับรั้ง อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ อยู่ห่างจากองค์การบริหารส่วนตำบลทับรั้งนะคะ ประมาณ 2.5 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ และอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอพระทองคำนะคะ สถานที่สำคัญสำคัญของตัวอำเภอพระทองคำนะคะ ก็จะห่างจากแปลงที่ดินของเรามาประมาณ 6 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ หากท่านใดนะคะ เดินทางมาจากตัวเมืองโคราชนะคะ แปลงที่ดินของเราก็จะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาก็ประมาณ 40 กิโลเมตรนะคะ และห่างจากกรุงเทพมหานครมาก็ประมาณ 270 กิโลเมตรค่ะ เป็นที่ดินที่เป็นที่ไร่ดินดีไม่มีประวัติน้ำท่วมนะคะ อยู่สูงระดับน้ำทะเลถึง 217 เมตรเลยค่ะ รูปแปลงสวยงามค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงามเลยนะคะ มีด้านหน้าติดกับถนนลาดยางนะคะ 2 ช่องจราจรหน้ากว้างถึง 30 เมตรเลยนะคะ หากท่านใดสนใจแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ทางเราก็ได้แนบพิกัดไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้เช่นกันค่ะไลน์ของเรานะคะก็จะเป็น @pakin999 นะคะ หรือจะโทรสอบถามมาที่เบอร์โทรศัพท์ก็ได้เช่นกันค่ะ เบอร์โทรของเราก็จะเป็น 0814133164 นะคะ คลิปนี้เกดและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ